Forex3d แชร์แม่มณี หรือแชร์ยูฟัน ชื่อที่กล่าวมานี้ คือชื่อคดีแชร์ลูกโซ่ ในยุคปัจจุบันที่ใครๆก็รู้จัก แต่ถ้าให้ย้อนกลับไปในยุค 80 หรือประมาณปี 2520 ถึง 2525 คดีแชร์ลูกโซ่ที่ถูกตัดสินจำคุกถึง 150,000 ปี และถือเป็นคดีที่โด่งดังที่สุดในยุคนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคดีแชร์แม่ชม้อย แชร์แม่ชม้อยนั้นจัดเป็นปฐมบทแชร์ลูกโซ่ เป็นแชร์ต้มตุ๋นยุคแรกๆของประเทศไทย ถึงจะไม่ใช่เจ้าแรก แต่ก็ถือว่าแชร์แม่ชม้อยนั้น เป็นตัวแม่แห่งวงการแชร์ลูกโซ่ ตำนานมหากาพย์แชร์ลูกโซ่ที่หลอกตุ๋นคน แม้กระทั่งกระดุมล้อรถก็สามารถลงทุนในแชร์ของแม่ชม้อยได้ จากอดีตสู่ปัจจุบันยังมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการฉ้อโกงหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะลักษณะการชวนเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจ รูปแบบแชร์ลูกโซ่ ที่เน้นโฆษณาเชิญชวน ให้ผู้คนหันมาลงทุนในผลตอบแทนที่มากผิดปกติ โดยแทบไม่ต้องทำอะไร กลยุทธ์นี้ล่อหลอกให้เหยื่อคล้อยตาม จนกระทั่งยอมนำเงินมาร่วมลงทุนด้วย The Third Eye ขอพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีก่อน ในช่วงระหว่างพุทธศักราช 2520 ถึง 2525 ตัวเอกของเรื่องในวันนี้คือ นางชม้อย ทิพย์โส ชาวจังหวัดสิงห์บุรี อดีตพนักงานองค์การเชื้อเพลิง ได้อุปโลกตั้งบริษัท ชื่อว่า บริษัท Petroleum and Marine Service จำกัด โดยอ้างว่าเป็นบริษัทที่จะทำการค้าเกี่ยวกับน้ำมันทุกชนิด มีเรือเดินทะเลสำหรับขนส่งน้ำมันทั้งในและนอกประเทศ ชักชวนคนมาร่วมลงทุนเล่นแชร์น้ำมัน โดยเงื่อนไขการลงทุนนั้นไม่ได้วุ่นวายซับซ้อนแต่อย่างใด เพียงแค่นำเงินมาลงทุนซื้อน้ำมัน1คันรถบรรทุก เป็นจำนวนเงิน 160,800 บาท โดยให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยร้อยละ 6.5 ต่อเดือน หรือ 10,450 บาทต่อเดือน เท่ากับ 78% ต่อปี มากกว่าฝากธนาคารไม่รู้กี่สิบเท่า คิดง่ายๆ ลงทุนรถ1คัน ปีครึ่งก็คืนทุนแล้ว แถมยังจ่ายตรงเวลา มีสัญญากู้ยืม และสามารถถอนเงินต้นคืนได้ตลอดเวลา แชร์รถน้ำมันของแม่ชม้อยนั้นสามารถดึงดูดบรรดาเหยื่อ ให้นำเงินมาลงทุนได้มากมาย แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าแท้จริงแล้ว บริษัทเกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเลียมที่เธออ้างถึง ไม่ได้มีการประกอบกิจการแต่อย่างใด และโดยความที่ผลตอบแทนล่อตาล่อใจคนไทยนั้นรักพวกพ้อง จึงพูดกันปากต่อปากเกี่ยวกับการลงทุนแชร์น้ำมันดังกล่าว สุดท้ายเริ่มเรียกกันติดปากว่า แชร์แม่ชม้อย เนื่องจากได้รับความนิยมจนจำนวนลูกแชร์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประชาชนแทบจะทุกสาขาอาชีพ ทั้งข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนต่างๆ ต่างหลงเชื่อนำเงินเข้าร่วม จนทำให้มียอดเงินสะพัดในบัญชีหลายพันล้านบาท ต่อมาแชร์แม่ชม้อยได้ปรับรูปแบบแชร์ให้ชนชั้นกลางสามารถเข้าร่วมได้ โดยเรียกกันว่าแชร์ล้อรถ โดยจะแบ่งการลงทุนเพิ่มขึ้นในลักษณะเป็นล้อ กล่าวคือย่อยจากรถบรรทุก1คัน เป็นลงทุนในล้อรถบรรทุกแทน ล้อละ 40,000 บาท โดยให้ผลตอบแทนเดือนละ 2,600 บาท เรียกได้ว่า 15 เดือนก็สามารถคืนทุนได้ แม้แต่คนมีรายได้น้อยก็ยังขวนขวาย กู้เงินหาเงินมาร่วมลงทุน ว่ากันเล่นๆว่าในยุคนั้นคนที่ไม่ลงทุนกับแม่ชม้อย ก็เห็นจะมีแต่หมากับแมวเท่านั้น จนกระทั่งจำนวนคนลงทุนสูงขึ้นกว่า 16,000 คน โดยมียอดสูงขึ้นกว่า 4,000 ล้านบาท แชร์แม่ชม้อยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่การเติบโตขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วนี้ กลับกลายเป็นชนวน เร่งให้จุดจบของแม่ชม้อยมาถึงเร็วขึ้น เพราะเมื่อจำนวนผู้ลงทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ย่อมทำให้เงินปันผลที่ต้องจ่ายให้แก่บรรดาลูกแชร์นั้นสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้แม่ชม้อยก็พอจะทราบดี เพราะการที่แชร์น้ำมันยืนหยัดอยู่ได้มาเป็นเวลานานนั้น ก็เนื่องจากระบบลูกโซ่ ที่นำเงินจากผู้ร่วมลงทุนรายใหม่ มาจัดสรรคิว แบ่งจ่ายให้ผู้ร่วมลงทุนรายเก่า ในลักษณะหมุนเวียนกันนั่นเอง ระบบงูกินหางของแชร์ลูกโซ่ ก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ความยังไม่ทันแตก เนื่องจากความโด่งดังของแชร์แม่ชม้อย ไปแตะตา เข้าหูผู้คนในหลายวงการ จนทำให้ตำรวจต้องเชิญตัวเจ้าแม่แชร์น้ำมันรายนี้ ไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อสอบสวนพฤติกรรมว่านางชม้อยนั้นนำเงินไปหมุนเวียน ออกดอกออกผลอีท่าไหน ถึงได้มีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยให้ลูกแชร์มากมาย ทั้งสอบ ทั้งเค้น ยังไม่ทันได้ความจริงอีก 3 เดือนต่อมา ตัวแทนลูกแชร์แม่ชม้อย จัดทำบัญชีหางว่าวโดยรวบรวมรายชื่อลูกแชร์ที่ถูกนางชม้อยเบี้ยวจำนวน 2,929 ราย ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะแม่ชม้อยนั้นหายหน้าหายตาไป และหวังให้ตำรวจช่วยเกลี้ยกล่อมเจ้าแม่แชร์ให้คืนเงินต้นมา ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเห็นว่าบทบัญญัติความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาอาจไม่สามารถเอาผิดกับแม่ชม้อยได้ เพราะแม่ชม้อยนั้นอ้างว่าการลงทุนแชร์น้ำมันมีการออกสัญญากู้ยืมให้โดยสัญญาดังกล่าวได้ตกลงจะจ่ายดอกเบี้ยให้ผู้กู้ยืมซึ่งก็ไม่ได้กระทำผิดสัญญาแต่อย่างใดเพราะจ่ายดอกเบี้ยตรงเวลาตลอด ซึ่งรัฐบาลในยุคนั้นเป็นยุคของ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เห็นถึงปัญหาแชร์ลูกโซ่ได้รีบออกพรก.ขึ้นมา ผู้ใดชักชวนคนให้มาร่วมลงทุนโดยไม่ได้ประกอบธุรกิจ และเสนอผลตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคารพึงจ่ายได้ เข้าข่ายพรก.การกู้ยืมเงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนโดยมีผลใช้บังคับวันที่ 13 พฤศจิกายน 2527 เพื่อเป็นการปิดช่องโหว่ทางกฎหมาย ในระหว่างนั้นแม่ชม้อยก็ยังไม่หยุดการรับเงินแชร์ และอ้างกับผู้ที่จะเข้าร่วมว่าไม่ได้ผิดกฎหมายและมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนซะด้วย จึงยังมีผู้เข้าร่วมวงการแชร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนราวๆเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2528 แม่ชม้อยเริ่มไม่จ่ายดอกเบี้ยตามสัญญา วันที่ 26 มิถุนายน 2528 ผู้เสียหายจึงรวมตัวกันไปแจ้งความ ภายในระยะเวลาไม่ถึง1 เดือน กองปราบสามารถจับตัวแม่ชม้อยพร้อมพวกอีก 9 คน ได้ในวันที่ 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2528 จากนั้นจึงได้แต่งตั้งพนักงานสอบสวนประมาณ 100 คน เพื่อทำการสอบสวนผู้เสียหายจำนวน 16,221 คน ซึ่งได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ กองปราบนำสำนวนสอบสวนนางชม้อยหนา 71,521 แผ่นไปมอบให้กับพนักงานอัยการเตรียมส่งฟ้องศาล ระยะเวลาไม่ถึง2 เดือนมีผู้มาแจ้งความดำเนินคดีแก่นางชม้อยทั้งสิ้น 15,473 ราย รวมเป็นยอดเงินที่ถูกเบี้ยวถึง 4,822 ล้านบาทเศษ หลังจากนั้นตำรวจกองปราบก็ตั้งภารกิจติดตามค้นขุมทรัพย์ของแม่ชม้อยซึ่งแต่ละแห่งก็ลึกลับซับซ้อนไม่แตกต่างจากขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในหนังอินเดียนาโจนส์ ขุมทรัพย์ที่ตำรวจตามขุดได้ ชาวบ้านก็พลอยได้เห็นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณ เครื่องเพชร เป็นหีบหีบ เงินสดที่ฝังไม่เป็นลังๆจำนวนมากน้อยต่างกันไป ท่ามกลางข้อสงสัยของประชาชนทั้งประเทศว่า ส่วนที่ตามล้วงตามควักไปไม่ถึง จะมีอีกมากมายสักเท่าใด คดีแม่ชม้อยนั้นดังมาก และมีคนให้ความสนใจมากมาย ถึงขนาดถ่ายทอดสดนาทีตำรวจนำตัวชม้อยขึ้นศาล คดีแม่ชม้อยนั้นใช้เวลาในการสืบพยานนานถึง 4 ปี จนเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2532 ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้นางชม้อยและพวกรวม 10 คน มีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมาย อาญาให้จำคุกเป็นเวลา 117,595 ปี ฐานฉ้อโกงประชาชนตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พุทธศักราช 2527 อีก 36,410 ปี รวมจำคุก 154,005 ปี แต่ประมวลกฎหมายอาญากำหนดให้ลงโทษรวมกันทุกกระทงแล้วไม่เกิน 20 ปี ศาลจึงพิพากษาให้จำคุกนางชม้อยและพวกเป็นเวลา 20 ปี และให้คืนเงินที่ฉ้อโกงประชาชนไป พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 15% ต่อปี นางชม้อยนั้นลอยหน้าลอยตาใช้กรรมอยู่ในทัณฑสถานหญิง เรือนจำลาดยาวเพียง 7 ปีเศษ เธอพ้นโทษไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2536 ซึ่งเป็นการพ้นโทษก่อนกำหนดถึง 13 ปี เพราะได้รับพระราชทานอภัยโทษถึง 2 ครั้ง เนื่องในฐานะนักโทษชั้นดี แม้ว่านางชม้อยจะได้รับอิสรภาพ แต่เป็นอิสรภาพที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าใด เพราะเหมือนว่าการลอยหน้าลอยตาอยู่ในคุกจะมีความปลอดภัยกว่าโลกภายนอก ที่นางได้สร้างรอยแค้นฝังลึกไว้กับเหยื่อลูกแชร์ของเธอกว่า 30,000 ตีน ยังรอการชำระแค้นที่ไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำ ส่วนสมบัติในคดีแชร์แม่ชม้อย เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี ได้นำเครื่องประดับอัญมณีออกมาขายทอดตลาด มีผู้แย่งกันประมูลซื้อรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่าแม่ชม้อยตอนนี้อยู่ที่ไหน ไม่กี่ปีก่อนมีสื่อมวลชนถามหาแม่ชม้อยอยู่ที่ไหน ปัจจุบันเป็นอย่างไร นายสำเร็จ บุษยากร รองอธิบดีกระทรวงยุติธรรมในยุคนั้น เคยตอบข้อซักถามนี้ว่า อย่าว่าแต่คุณ เราเองก็อยากรู้ว่า เวลานี้แม่ชม้อยไปกบดานอยู่ที่ไหน เท่าที่เราทราบ กระแสข่าวสุดท้ายยืนยันว่า หลังออกจากคุก เขากลับไปอยู่สิงห์บุรีบ้านเกิด แต่จะให้เจาะลึกถึงแหล่งกบดานจริงๆ ยังไม่มีใครรู้ แม้แต่กรมบังคับคดี เวลาจะติดต่อยังต้องส่งเอกสาร และปิดหมายไว้ที่บ้านเกิด โดยให้ญาติเป็นผู้เซ็นรับ และบอกข่าวต่อไปยังนางชม้อยอีกที บทเรียนจากเรื่องคดีแชร์แม่ชม้อยนั้น ผู้เล่าไม่ได้มีเจตนา หรือต้องการซ้ำเติมเหยื่อคดีแชร์ลูกโซ่แต่อย่างใด แต่อยากให้ใช้อดีตนำมาเรียนรู้ปัจจุบันเพื่อกำหนดอนาคต กลโกงแชร์ลูกโซ่นั้นจากอดีตถึงปัจจุบันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อะไรเลย แค่เปลี่ยนตัวละคร และตัวสินค้าให้ดอกและผลตอบแทนที่มากจนล่อตา ล่อใจ และตกเป็นเหยื่อในที่สุด วงจรอุบาทนี้จบลงได้ เพียงยืนหยัดอยู่บนหลักความจริง ชั่งน้ำหนักกับทุกเรื่อง ปรารถนาได้แต่อย่าละโมบสำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ